สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้พี่แมนก็จะมานะครับแบ่งปันเรื่องของธุรกิจหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากชื่อว่า เอ ว ไนน์ นะแผนการตลาดนะครับบริษัท เอ ว ไนน์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้มาแรงมากเลยมีความมั่นคงจริงๆนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีมากเลยราคาถูกแล้วก็มีการซื้อซ้ำถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีการซื้อซ้ำถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการซื้อซ้ำแน่นอนนะครับสมาชิกทุกท่านก็จะมีรายได้ในเรื่องของ พี วี นะครับแผนรายได้นะครับ work มากๆเลยนะครับให้ทุกท่านลองเปิดใจดูประธานกรรมการบริหารนะครับบริษัทก็คือ คุณแม่สุนีรอดประสิทธิ์นะครับผู้ที่ก่อตั้ง เอ ว ไนน์ นะครับแล้วก็มี partner ที่ดีที่สุดเลย ก็คือ เอ เค Healthy Pro เอ เค Healthy Pro เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงระดับสากลเลยนะครับที่คอยผลิตสินค้าให้กับ เอ ว ไนน์ ของเรา ทุกท่านสบายใจได้เลยตรงนี้นะครับเราไม่ต้องกังวลนะครับเรามีโรงงานผลิต สินค้าให้กับเรานะครับ เอ ว ไนน์ ก็ จดนะครับทะเบียนเนาะนะครับเป็นแบบขายตรงด้วยแบบออนไลน์ด้วย เอาเป็นว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยและที่สำคัญก็คือเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับก็คือหนึ่งร้อยล้านนะนะครับหนึ่งร้อยล้านปีนี้นะครับแล้วก็อีกไม่นานนะครับเร็วๆนี้นะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนจากหนึ่งร้อยล้านเป็นสองร้อยล้านเลยนะครับอ่าเป็นสองร้อยล้านแสดงถึงความมั่นคงนะครับในธุรกิจนะฮะเพิ่มทุนไปจดทะเบียนเป็นสองร้อยล้านนะครับส่วนออฟฟิศเนี่ยก็จะอยู่ที่คลองสี่นะครับธัญบุรีส่วนโรงงานก็อยู่ที่คลองแปดนะครับแล้วก็มีการขยายสาขาอย่างรวดเร็วด้วยการเติบโตที่สวนกระแส ในยุคโควิดนะครับเติบโตเนี่ยนะครับสวนกระแสเลยเศรษฐกิจในเรื่องของยอดขายในเรื่องของการเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับเร็วๆนี้นะครับก็จะเพิ่มจากหนึ่งร้อยล้านเป็นสองร้อยล้านนั่นเองนะครับแล้วที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกท่านทานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟกัญชาหรือเป็นชาไทยนะครับคุมหิว ตัวนี้ต้องบอกว่ายี่สิบเก้า in one นะครับดูแลสุขภาพทั้งหมดแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับไม่แพงเลย นะครับทานแล้วมีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเกิดรายได้นะครับนี่คือจุดเด่นเลยทีนี้นะครับ เอ ว ไนน์ ก็เปิดรับหุ้นส่วนนะครับเปิดรับหุ้นส่วนคือ partner แหละนะครับคือทุกคนเลยนะครับที่ต้องการที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองวันนี้ทุกท่านโอกาสดีแล้วนะครับ เอ ว ไนน์ ก็จะ เปิดรับนะครับหุ้นส่วนนะครับทีนี้เราไปดูนะครับเงื่อนไขในการเปิดรับง่ายๆเลยเราต้องเตรียมนะครับบัตรประชาชน book bank บัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ชื่อชื่อที่อยู่ผู้รับสินค้าแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับไม่มีรักษายอดไม่มีต่ออายุสมาชิกไม่มีเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าเป็นหุ้นส่วนเสร็จแล้วนะครับหน้าที่เราคือให้เราเลือกอยู่สองอย่างด้วยกันนะนะครับอย่างที่หนึ่งคือถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่จะดูแลสุขภาพนะครับหรือเป็นหนึ่งคนที่อยากดูแลสุขภาพแล้วก็อยากมีธุรกิจหรือว่าอยากมีรายได้นะครับแบบจริงจังนะนะครับที่นี่ก็มีผู้นำเนี่ยหลายท่านที่มีรายได้นะครับ สี่หมื่น ต่อวันต่อเดือนก็คือล้านสองแล้วตอนนี้คือสามปีเองนะครับ เอ ว ไนน์ ถือว่ายังใหม่อยู่ ระบบทุกอย่างพร้อมเลยนะครับ วันนี้ต้องถามท่านก่อนว่าท่านเองนะครับเป็นหนึ่งคนที่อยากดูแลสุขภาพไหมถ้าอยากดูแลสุขภาพนะครับเราก็จะดูแลท่านเป็นอย่างดีเลยโอเคนะครับส่วนสองคือวันนี้ถ้าท่านอยากดูแลสุขภาพด้วย อยากได้ธุรกิจด้วยนะครับอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็ต้องการผลลัพธ์แบบจริงจังนะครับ อ่าโอเคนะครับงั้นก็จัดไปเลยครับก็อัปเกรดครับทั้งหมดสามแพ็กเกจด้วยกันนะครับก็คือเริ่มต้นจากนะครับ S Supervisor แล้วก็เป็น M นะครับ Manager L ก็คือ Leader มีสามแพ็กเกจเท่านั้นก็อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับมาดูตัวแรกครับก็คือตัว S นะครับเป็น Supervisor ตัวเนี้ยนะครับแพ็กเกจเนี้ยก็ต้องอมีสามร้อย พี วี ก่อนนะครับหรือว่าสามร้อยคะแนนอ่าแล้วก็จะเป็น Supervisor นะครับซึ่ง Supervisor เนี่ย สามารถสร้างรายได้ต่อวันในการบริหารทีมนะครับสูงถึงอยู่ที่วันละ สองพัน ต่อวันนะครับส่วนไซส์ M นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราจะเป็น M นะครับสามารถสร้างรายได้เนี่ยต่อวันนะครับ หนึ่งหมื่น ต่อวันครับแล้วก็แพ็กเกจสุดท้ายที่ดีที่สุดเป็นแพ็กเกจไซส์ L นะครับไซส์ L เนี่ยก็คือมีคะแนนอยู่ที่ สามพัน พี วี สามพัน พี วี ตรงนี้นะครับทุกท่านสามารถสร้างรายได้สูงสุดนะครับก็คือ สองหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทต่อวันเลยทีเดียวนี่คือแพ็กเกจไซส์ L นะครับแล้วแต่นะครับทุกท่านจะเลือกเลยนะครับระหว่างสามแพ็กเกจเนี่ยแต่ผมขอเสนอผลประโยชน์สูงสุดของทุกท่านคือ L นะครับ Leader สามพัน พี วี โอเคนะครับไปดูโบนัสข้อแรกก่อนนะครับ
ก็คือโบนัสจากกำไรขายปลีกนะครับ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นนะครับเอเวอริสไฟเบอร์นะครับดีท็อกสารพิษเนี่ยขับล้างสารพิษออกจากร่างกายนะครับก็คือราคาปลีกทั่วไปข้างกล่องก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับข้างกล่องก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาควบคุม ห้าร้อยเก้าสิบ ตีเป็น หกร้อย บาทแล้วกันจะได้ไม่งงนะครับแต่ราคาสมาชิกเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับเห็นไหมนะครับเราก็ขาย หกร้อย บาทสมมติว่าขาย หกร้อย บาทเนี่ยเราก็ได้แล้ว สามร้อย บาท นะครับก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสามร้อย บาทแล้วนะครับทุกท่านจะมีรายได้นะครับก็คือ สามร้อย บาทต่อหนึ่งกล่อง วันหนึ่งเราขายสิบกล่องก็ได้ สามพัน ก็อยู่ที่เราเลยนะครับก็อยู่ที่เราเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเอเวอร์ไนน์นะครับไม่ถึงหลักพันเลยครับทุกคนไม่ถึงหลักพันแต่คุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นโบนัสข้อที่สองนะครับโบนัสจากการแนะนำ อ่านะครับแนะนำก็คือที่นี่ก็จะมีการคำนวณจ่ายนะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือชั้นลูกก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับสมมติว่านะครับเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ S นะครับอ่าก็คือสามร้อยคะแนนเราก็จะได้สามร้อยบาทแบบนี้นะครับแนะนำ M หนึ่งพันห้าร้อย พี วี Manager นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แนะนำ Leader สามพัน พี วี เราก็จะได้ สามพัน บาทแบบนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะครับทีนี้เนี่ยการรับรายได้จากโบนัสค่าแนะนำเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขแต่ละตำแหน่งไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเราเป็น Supervisor ตำแหน่งแรกนะครับสามร้อย พี วี ตรงเนี้ยนะครับเราจะได้รับเพียงแค่ชั้นเดียวคือชั้นลูกเท่านั้นเลยชั้นเดียวนะครับแต่ถ้าเราเป็น Manager เนี่ยทุกท่านจะรับสองชั้น ก็คือชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ L นะครับเราจะรับทั้งสามชั้นเลยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือชั้นลูกก็คือ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับวันนี้สมมติว่านะครับสมมติเนาะนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านเห็นตัวเลขคร่าวๆเนาะอ่านะฮะถ้าเราแนะนำเพื่อนเรานะครับสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยอ่าเป็นคนที่อยากมีรายได้จริงจังนะครับอยากที่จะสำเร็จนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยการที่เราจะต้องรับรายได้สูงสุดแน่นอนทุกท่านก็ต้องอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับเพื่อผลประโยชน์ของทุกท่านเนาะทีนี้ถ้าเราเป็น L นะครับแนะนำเพื่อนสิบคน อ่าแต่ละคนก็ สามพัน คะแนนใช่ไหมครับเราจะได้ สามพัน บาทต่อคนต่อรหัสถ้าสิบคนคูณด้วย สามพัน ทุกท่านจะได้รับค่าแนะนำจากชั้นลูกก็คือเท่าไหร่ครับ สามพัน คูณสิบ เท่ากับ สามหมื่น บาทครับทุกคนนะครับ สามหมื่น บาทนะ ทีนี้เราก็สอนให้ลูกเรานะครับทำเหมือนเราสิบคนที่เราแนะนำมาเนี่ยนะครับเขาก็จะไปขยายต่อเช่นเดียวกันสิบส่งต่อคนละสิบนะครับจากชั้นลูกไปสู่ชั้นหลานเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนถ้าเขาปิด L มานะครับถ้าเขาปิด L มาซึ่งหนึ่งร้อยคนเราไม่รู้จักเลยนะนะครับเราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือสามร้อยบาทแบบนี้ครับอ่าสามร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับทุกท่านจะมีรายได้นะครับก็คือ สามหมื่น บาทแบบนี้นะฮะหนึ่งร้อยคนที่เป็นหลานนะครับส่งต่อคนละสิบเช่นเดิมนะครับอ่าส่งต่อกันไปแบบนี้นะครับก็จะมีชั้นเหลนก็คือ หนึ่งพัน คนนะครับหนึ่งร้อยส่งต่อคนละสิบจะเป็น หนึ่งพัน คนนะฮะ หนึ่งพัน คนเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าปิด leader มานะครับไม่ช้าก็เร็วต้องปิดอยู่แล้วนะครับอ่าปิด leader มานะครับเราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือ สามร้อย บาทนะครับเราจะมีรายได้สามร้อยบาทแต่คูณด้วย หนึ่งพัน คนครับนี่คือนะครับทุกท่านลองคำนวณดูนะครับหลากหลายแสนเลยทีเดียวนี่คือผลประโยชน์สูงสุดของทุกท่านก็คือไซส์ L นะครับทีนี้เนี่ยโบนัสจากค่าแนะนำเนี่ยนะครับเราก็แนะนำด้วยนะครับทีมงานเราขยายด้วยเกิดโครงสร้างขององค์กรโตขึ้นนะครับองค์กรโตขึ้นเสร็จแล้วนะครับทางบริษัทก็จะมีก็คือโบนัสข้อถัดไปให้เราอีกข้อที่สามนะครับเป็นโบนัสในการบริหารทีมคำนวณจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทีมอ่อนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทีมอ่อนเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทีมอ่อนก็คือพูดง่ายๆว่าเมื่อทุกท่านเข้าสู่ เอ ว ไน นะครับในโครงสร้างของเราก็จะมีแบบ binary นะครับซ้ายแล้วก็ขวาท่านที่ทำธุรกิจเครือข่ายจะทราบดีอยู่แล้วเนาะนะครับก็มีทีมซ้ายทีมขวาแบบนี้นะครับทุกการขยายเกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะเกิดคะแนนขึ้น นะเกิดคะแนนทีมไหนที่มีคะแนนน้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนทีมไหนที่มีคะแนนมากกว่าเรียกว่าทีมแข็งแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าฝั่งเนี้ยนะครับนะฮะฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยนะครับมีเป็นคะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้นสมมติว่า หนึ่งแสน คะแนนนี่สมมตินะทีมแข็งเกิดขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น อ่า พี วี อ่าเป็น พี วี นะ ทีมอ่อนเกิดขึ้น หนึ่งแสน พี วี ทีมแข็งเกิดขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี ระบบก็จะมาจับเลยครับคำนวณคะแนนที่มีทีมอ่อนเนี่ยคูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีมอ่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน เท่าไหร่ครับ หกหมื่น บาทครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน ก็เท่ากับ หกหมื่น บาทเห็นไหมครับอ่าส่วน หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนก็ถูกคำนวณเป็น หนึ่งแสน เช่นเดียวกันอ่าก็ตัดออก หนึ่งแสน ซ้ายขวาแบบนี้ครับ อ่าก็ฝั่งแข็งก็จะเหลืออยู่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับเก็บไว้ไม่ล้างทิ้งเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยวันนี้ทำไมเราต้องเป็น L นะครับทุกคนนะครับวันนี้ทำไมต้องเป็น L นะครับวันนี้ถ้าทุกท่านมีรายได้สมมติว่า หกหมื่น วันนี้นะครับถ้าเราเป็นแพ็กเกจของ ไซส์ S หรือว่า Super Supervisor นะครับเราจะมีรายได้เพียงแค่ สองพัน ครับที่เหลือรายได้ท่านจะหายไปครับตามตามแพ็กเกจเลยนะแต่ถ้าเราเป็น M หนึ่งหมื่น ครับแต่ถ้าเราเป็น L สองหมื่น ต่อวันนะครับเราก็มีสิทธิ์ถึง สี่หมื่น ต่อวันด้วยนะครับนี่แหละครับทำให้ท่านมีรายได้สูงถึง สี่หมื่น บาทต่อวันนะครับถ้าเป็นต่อเดือนก็คือ อ่าหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรักษายอดอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำหรือว่าค่าบริหารทีมแบบนี้ครับซึ่งรายได้ข้อนี้นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะอ่านะครับรับทุกวันพฤหัสเนาะนะครับตัดพฤหัสนี้ปุ๊บพฤหัสหน้าก็รับรายได้นะครับเข้าบัญชีของท่านเลยอันนี้คือรายได้ จากการโบนัสบริหารทีมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับก็เมื่อเราสร้างองค์กรโตขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีลูกเราเมื่อกี้จำได้ไหมครับแนะนำสิบคนหลานเราแนะนำอ่าสิบส่งต่อคนละสิบก็จะเป็นร้อยใช่ไหมร้อยส่งต่อคนละสิบก็จะเป็นพันแบบนี้นะครับซึ่งโครงสร้างเดิมอาจจะโตข้างเดียวอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เพราะว่า Binary เนี่ยลึกไม่จำกัดจำนวนชั้นตอนนี้เอวานายขยายไปที่กัมพูชาแล้วขยายไปที่สปป.ลาวแล้วนะครับเห็นไหมครับทีนี้นะครับ ลูกหลานเหลนเราเนี่ยนะครับมีรายได้จากการบริหารทีมย้ำนะครับมีรายได้จากการบริหารทีมเท่าไหร่เรารับด้วยนะครับชั้นลูก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ matching สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ matching ในการบริหารทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกมีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานมีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่รับด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน มีรายได้ในการบริหารทีมเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเรารับด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่าสมมติว่าวันนี้ชั้นลูกนะครับมีรายได้ในการบริหารทีม หนึ่งแสน เห็นไหมครับ ชั้นหลานมีรายได้ในการบริหารทีมอีก หนึ่งแสน ชั้นเหลนมีรายได้จากการบริหารทีมอีก หนึ่งแสน แบบนี้นะครับรวมทั้งหมด สามแสน บาทเขาก็รับของเขาไปปกตินะครับแต่เราได้ด้วยนะครับก็คือคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับทุกคนคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน ทุกท่านจะได้ สามหมื่น บาทครับอันนี้คือคร่าวๆนะ สามหมื่น บาทเห็นไหมครับ สามหมื่น บาทแต่ก็มีการรักษายอดก็คือดูแลสุขภาพเรานี่แหละนะครับรักษายอดก็คืออยู่ที่สามร้อยคะแนนนะครับประมาณ สองพัน บาทเนาะนะครับสามร้อยคะแนนเนี่ยนะครับทุกท่านก็ได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพแล้วก็มีรายได้วันนี้ถ้าทุกท่านได้สัก สามหมื่น แล้วดูแลสุขภาพ สองพัน นะครับได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพแล้วมีรายได้มา สามหมื่น ทุกท่านว่าโอเคไหมครับ สุดยอดไหมครับ และที่สุดยอดมากกว่านั้นนะครับทุกคนและที่สุดยอดมากกว่านั้นนะครับเมื่อลูกเรา เมื่อหลานเราเมื่อเมื่อเหลนเราเนี่ยนะครับทุกคนถ้ามีรายได้จาก matching เขาต้องรักษายอดใช่ไหมแน่นอนนะครับทุกครั้งที่เขารักษายอดสามร้อยคะแนนต่อหนึ่งคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยคนพันคนก็แล้วแต่นะครับทุกการรักษายอดสามร้อยคะแนนนะครับจะถูกคำนวณจับคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะถูกคำนวณจับคู่คำนวณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาจ่าย matching ให้เราอีกแบบนี้วนอยู่แบบนี้ครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยเห็นไหมครับถ้าเกิดเรามีคนหนึ่งร้อยคนนะครับรักษายอดในการรับ matching ก็จะมี สามหมื่น คะแนนเกิดขึ้นเห็นไหมครับถ้าเกิดมีพันคน รักษายอดในการ รับ matching นะครับก็คือ หนึ่งพัน คนคูณด้วยสามร้อยคะแนนนะครับเราจะมี สามแสน คะแนนในการจับคู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับนี่คือจุดเด่นนะครับบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนำมา จ่าย matching อีกอย่างเงี้ยวนกันอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับสุดยอดไหมครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยเนาะนะครับเป็นโอกาสดีมากและที่เหลือก็มี all sale ด้วยเนาะ all sale เริ่มจากเป็น diamond เนาะอ่าก็ไม่ยากครับ diamond ก็คือมีคะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้นนะครับ หนึ่งแสน พี วี ก็ไม่ได้เยอะนะครับอ่าแล้วก็รับอ่า diamond ก็รับ สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะครับ double diamond ก็เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายคือ king diamond นะครับรับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งหมดก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดขายแล้วก็จะมีทริปท่องเที่ยวด้วยเนาะนะครับนี่คือจุดเด่นของ เอ วัน ไน นะครับวันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับนึกภาพตามเนาะนะครับวันนี้นะครับเรามีโรงงานผลิตนะครับที่เป็น partner ที่ดีที่สุดนะครับผลิตสินค้าให้กับเราแล้วก็ที่มีคุณภาพสูงด้วย แล้วที่สำคัญนะครับประธานของเราเนี่ยนะฮะท่านไม่ใช่นักเครือข่ายนะครับทุกคนนะครับท่านไม่ใช่นักเครือข่ายแต่ท่านเป็นผู้บริหารเครือข่าย ท่านเป็นผู้บริหารเครือข่ายครับแล้วก็ที่สำคัญคือจดทะเบียนนะครับในสคบเนี่ยนะครับจดทะเบียนทุนเนี่ยนะครับอ่าก็คืออยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยล้านบาทในยุคโควิดนะนะครับเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วแว่วๆมาอีกนะครับอีกไม่นานเนี่ยนะครับเร็วๆนี้จะจดเพิ่มจากหนึ่งร้อยนะครับ ร้อยล้านนะเพิ่มอีกร้อยล้านนะครับเป็นสองร้อยล้านในยุคโควิดนะครับแล้วก็ยอดขายเติบโตนะครับ สวนกระแสเลยตอนนี้นะครับสวนกระแสมากๆเลยแล้วก็มีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับสินค้าไม่ถึงหลักพันแต่ราคาถูกมากดีมากแล้วที่สำคัญเมื่อมีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิด พี วี เกิดขึ้น พอเกิด พี วี เสร็จแล้วนะครับสมาชิกก็จะมีรายได้นี่คือคือข้อดีมากๆเลยนะครับแล้วที่นี่ก็จะมีการสอนออนไลน์ด้วยนะครับทุกคนนะครับก็จะมีการสอนออนไลน์ก็คืออ่าสอนในการยิง ad สร้างเพจต่างๆนะครับทางบริษัทสอนให้ฟรีเลยนะครับเป็นโอกาสดีนะครับ สามถึงห้า ปีตอนนี้ระบบพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ ที่จะรองรับความสำเร็จของทุกท่านนะครับก็อยู่ที่เราเลย สามถึงห้า ปีตอนนี้เพิ่งแค่สามปีเท่านั้นนะครับสามปีเท่านั้นนะฮะ อ่าถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสของทุกท่านเลยอ่านะครับมันยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ขอแบ่งปันทุกท่านเพียงเท่านี้เนาะนะครับวันนี้ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากสำเร็จแล้วทำธุรกิจที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับเป็นธุรกิจที่เป็นธรรมชาติจริงวันนี้ต้องบอกว่า เอ โอ ไนน์ นะครับยืนหนึ่งเลยนะครับนี่คือสิ่งการันตีที่เราทำแล้วอ่าก็คือสบายใจนะครับทำแล้วไม่ต้องกังวลมีรายได้ทักหาได้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับหรือว่าผมก็ได้นะครับทักได้เลยครับพี่แมนนะครับจะแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับรีบด่วนเลยเนาะนะครับเพราะว่าโอกาสเป็นเรื่องเฉพาะคราวหน้าพี่แมนก็จะมาแบ่งปันเพิ่มอีกรอบหนึ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับโอเควันนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ